ยังเป็นประเด็นต่อเนื่องสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวสวยเสียงดีอย่างมีนตราอินทิรา ซึ่งตอนนี้มีคิวทัวร์เล่นคอนเสิร์ตไม่เว้นแต่ละวัน แถมคิวยังแน่นยาวเหยียดเกือบทั้งเดือนเลยทีเดียว นอกจากนี้มีนตรายังได้ลงภาพสวยๆแซ่บๆให้แฟนๆได้ติดตามกันผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งแต่ละภาพก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะลงภาพแบบไหนก็ได้รับยอดกดไลค์ส่งหัวใจจากแฟนคลับกันรัวๆ และแน่นอนว่ายิ่งดังคิวงานก็ยิ่งเยอะ ก็มักจะตามมาด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากโซเชียล ซึ่งเธอนั้นก็โดนวิจารณ์เรื่องของหุ่นเรื่องของชุดที่ใส่ เพราะหลายคนมองว่ามันมากเกินกว่าการขายเสียง อย่างก่อนหน้านี้สาวมีนตราก็ได้ออกมาโพสต์ภาพที่เจ้าตัวได้มีการไปขึ้นร้องเพลงบนเวทีคอนเสิร์ต พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าพรุ่งนี้เจอกัน Pride Month ที่สยามเซ็นเตอร์ พร้อมสับเวลา ห้าโมงครึ่งนะพศ ซึ่งเป็นภาพที่เธอมาในลุคเสื้อสายเดี่ยวที่มีลูกเล่นด้วยการเย็บชิ้นต่อชิ้น อีกทั้งยังเว้าแหวกอกฝั่งด้านหน้า เรียกได้ว่าซ่อนความเซ็กซี่แบบสุดๆ แต่งานนี้ก็ไม่วายที่จะมีดราม่าขึ้นมา ซึ่งหลังจากที่เธอได้ลงภาพดังกล่าวไปนั้น ด้านชาวเน็ตคนหนึ่งก็ได้เข้ามาคอมเมนต์วิจารณ์เธอว่า เริ่มขายร่างกายแล้วแต่ก่อนเรียบร้อย ซึ่งด้านชาวเน็ตอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ฟาดแทนนักร้องสาวเอาไว้อย่างมากมายอาทิ แสดงความเห็นได้น่ารังเกียจเลยค่ะร่างกายเขาแต่เราเดือดร้อน ไม่ต้องพูด ถ้าลุงจะมีความคิดแบบนี้สงสารคนรอบข้างลุงนะครับ ถ้าไม่ใช่พ่อใช่แม่ ก็ไม่ควรยุ่ง ให้นุ่งขาวไปร้องเพลงหรือยังไง ไม่เท่านั้นเคยมีบางข้อความได้บอกเธอเอาไว้ว่า อวบ น่าจะลดหุ่นให้ผอมกว่านี้ หรือจะมีความเห็นที่วิพากษ์วิจารณ์เธอแบบแรงๆว่าสรุปแล้วเธอนั้นขายเสียงหรือขายอะไร ซึ่งทางด้านของมีนตาก็บอกว่าจริงๆแล้วไม่ว่าหุ่นเราจะเป็นแบบไหนก็อยากให้สาวๆทุกคนมั่นใจในตัวเองกันเยอะๆนะคะ มันไม่ได้มีอะไรมาวัดได้ว่าอะไรคือสวยอะไรคือไม่สวย ขอแค่เราส่องกระจกและเรามั่นใจในแบบที่เราเป็น ฟังเสียงความสุขของตัวเองเยอะๆ และอย่าลืมว่าเรามีคนเดียวในโลก รักตัวเองภูมิใจในตัวเองให้มากที่สุดนะคะ ขอให้สาวๆทุกคน ทุกไซส์ทุกสี ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะ และล่าสุดเหมือนเธอจะโดนด่าอีกแล้วกับงานล่าสุดจนเธอต้องออกมาโพสต์ผ่าน ไอ จี ระบุว่าชุดนี้คือชุดที่เธอใส่ไปร่วม Pride Month ที่สยามเซ็นเตอร์ ซึ่งแคมเปญนี้จัดขึ้นมาเพื่อให้เราได้ตระหนักถึงการอยู่ร่วมกันอย่างเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกัน ในขณะที่คนทั้งโลกพยายามขับเคลื่อนแคมเปญดีๆ แบบให้สังคมได้พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ก็ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่แม้กระทั่งจะให้เกียรติกัน โลกของเราเจอมนุษย์ต่างดาวแล้วนะคะ เลิกยุ่งเรื่องชุด เรื่องหุ่น เรื่องเพศสภาพ เรื่องสีผิวของชาวบ้านได้แล้วค่ะ ไม่ว่าเราจะเป็นแบบไหน เราก็ควรได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากจะเป็น สำหรับมีนตาอินทิราโมราเลสจากเวที The Voice Thailand Season สี่ ทีมโค้ชโจอี้บอย ซึ่งหลังจากจบรายการมีนตาก็มีผลงาน cover เพลงออกมาให้ฟังอย่างต่อเนื่อง และนอกจากผลงานออกมาให้ชมกันอย่างรัวๆแล้ว มีนตาก็ยังเป็นที่จับตาเรื่องของหุ่นสุดแซ่บและแฟชั่นสุดสวยด้วย มีนตาเกิดวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สามเก้า ที่บ้านดงแสนสุข ตำบลดงเย็น อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี สำเร็จการศึกษา ชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านดงแสนสุข ระดับชั้นมัธยมศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีอักษรพัทยา และระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และจบการศึกษาเมื่อปี หกสอง มีนตาเป็นนักร้องลูกทุ่งและหมอลำหญิงชาวไทยสังกัดแกรมมี่โกลด์มีชื่อเสียงมาจากการเข้าประกวดความสามารถในการร้องเพลงคว้าไมค์คว้าแชมป์ปี สาม เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และเข้าร่วมการประกวดร้องเพลงใน The Voice Thailand Season สี่ เมื่อปี ห้าแปด โดยผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ ส่วนเส้นทางวงการบันเทิงนั้นมีนตาบันทึกเสียงการร้องหมอลำเอาไว้ หลังจากนั้นได้นำไปให้กับครูสลาคุณวุฒิจนกระทั่งผ่านไปเป็นปีครูสลาได้ติดต่อให้เธอนั้นไปบันทึกเสียงจากเพลงในโครงการคว้าไมค์คว้าแชมป์ปี สาม และได้รางวัลชนะเลิศ Champ of the Year คว้าไมค์คว้าแชมป์ปี สาม ซึ่งในตอนนั้นมีนตาอายุเพียง สิบห้า ปีเท่านั้น ซึ่งจากการชนะก็ทำให้เธอได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินสังกัดแกรมมี่โกลด์เป็นเวลา หนึ่ง ปี หลังจากหมดสัญญามีนตาได้เข้าร่วมการแข่งขัน The Voice Thailand Season สี่ และได้เข้ารอบไปถึงรอบน็อกเอาท์ หลังจากนั้นก็ได้เป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันในรายการ สมรภูมิชิงเพลง จนสามารถโค่นบัลลังก์ศิลปินต้นฉบับเพลงอย่างเต๋าภูสินทร์ได้ในเพลงความคิดฮอดบ่เคยพาไผกลับมาในที่สุด และหลังจากนั้นมีนตาก็มีผลงาน cover เพลงต่างๆออกมาเรื่อยๆ จนในที่สุดเธอได้กลายเป็นนักร้องลูกทุ่งจากสังกัดแกรมมี่โกลด์ในเครือ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งผลงานของเธอก็เรียกว่าประสบความสำเร็จในระดับล้านวิวเลยทีเดียว
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ